สวัสดีค่ะ พลังจิตมีจริงค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องมีเคสหนึ่ง ก็จะโทรมาถาม ก็จะเรียก ฉันก็อาจารย์ครับ ผมอยากให้อาจารย์ดูให้หน่อย ดูอะไรหรอคะ เขาก็จะเอารูปมาให้ดู เขาจะถ่ายมาแล้วก็เอาให้ให้ดูให้ให้ฉันดูค่ะ อาจารย์ดูให้หน่อยสิว่าเนี่ยเขายังอยู่ไหม เราก็บอกว่าฮะอะไรเหรอ เขาก็ส่งมาให้ คุณคิดว่าอะไรคะ คือกุมาร กุมารเต็มเลยค่ะ กุมารนี่เขามีทั้งหมดห้าห้าห้าองค์อย่างนี้ค่ะ บอกอาจารย์ดูให้ผมหน่อยสิ เขาบอกอืมฉันก็ไม่ได้เป็น เป็นหมอที่อันนี้นะจ๊ะ เป็นพลังจิตใต้สำนึก พลังที่รักษาตัวเอง เขาบอกว่าถ้าพลังจิตใต้สำนึก ก็ต้องดูได้ อาจารย์ก็ต้องดูได้ เพราะอาจารย์สื่อได้ฮะแต่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าอาจารย์จะสื่อได้ไหม เขาก็ให้เรียกอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็อาจารย์ สักพักหนึ่งให้ดูเขาบอก โอ้โห ทำไมมันรกขนาดนี้ อยากใจก็เต็มเลย ทำไม คุณเอามาเนี่ยเยอะมาก แล้วคุณไม่ไม่ดูแลเลยค่ะ อยากใจเต็มเลย ถ้าคุณดูแลไม่ไม่ได้ คุณก็อัญเชิญท่านไปไปให้หลวงพ่อก็ได้ เชิญสังขารของท่านไปให้หลวงพ่อองค์ไหนก็ได้ ให้ท่านเอ่อช่วยดูแล แล้วคุณไม่ดูแล้วคุณก็มาบ่นว่าทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้ แล้วเป็นกุมารอะไรรู้ไหมคะ กุมารพาย กุมารพายยิ่งหนักค่ะ คุณกุมารพายโอ้โห ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นเต็มเลย ก็เลยแนะนำว่า อ๋อ ถ้าคุณดูไม่ได้คุณก็เอาไปให้หลวงพ่อองค์ไหน ให้เขารับเอาไปดูก็ได้ค่ะ แล้วชีวิตคุณก็จะไม่ไม่ไม่ต้องอันนี้ค่ะ เขาก็บอกผมบางทีผมนั่งกินส้มน่ะ ส้มก็ร่วง ส้มร่วง ใช่ค่ะ ก็คุณไม่ไม่เคยไหว้เลย ใช่ครับ ผมไม่เคยไหว้เลย ก็คุณไม่ไหว้ใช่ไหมคะ คุณก็ไม่ต้องดูแล ถ้าคนที่จะเอามาจริงๆอ่ะ ต้องดูแลก็เหมือนลูกค่ะ ลูกคอยดูแล แต่ถ้าคุณ ห่างเมื่อไหร่คุณไม่ดูแลเขาหิว เขาก็จะทำทำตัวคุณให้เป็นนู่นเป็นนี่ได้ค่ะ เลี้ยงกุมารพายนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ทุกคน ถ้าจะเลี้ยงจริงๆจะบูชาจริงๆก็ต้องดูแลเหมือนลูกค่ะ ก็เลยแนะนำอันนี้เคสนี้ โอ้โห คือตกใจมากคือเอามาให้ดูเนี่ย หลายองค์มากเลย ก็เลยเห็นบอกโอ้โห อยากย้ายเต็มเลยขี้ฝุ่นเต็มเลย สงสัยเขาจะหายใจไม่ออกแน่เลย <laughs> ก็บอกเขาว่าครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดเขาก็ว่าครับก็สวดมนต์ทำบุญให้เขามั่ง ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำตามครับอาจารย์ <laughs> อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะคะก่อนนอน ก็เคสนี้ก็ ให้เขา คือถ้าเราไม่แน่ใจที่จะเอามาเลี้ยงอย่าเอามาเลี้ยงเลยค่ะ กุมารนี้ก็คือว่า ให้คุณให้โทษด้วยค่ะ อันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ ถ้าจะดูแลก็ดูแลพ่อแม่ดีกว่าค่ะ ได้บุญกุศลด้วยค่ะ อันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะวันนี้ก็แค่นี้แหละ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ สิ่งไหนที่ เราคิด สิ่งดีๆมันก็ได้ดีค่ะแต่สิ่งไหนที่เราคิดไม่ดีมันก็จะเข้ามากับตัวเราค่ะ ให้ทุกคนสู้ๆนะคะ และขอให้มีความสุขสุขภาพกายแข็งแรงค่ะ แค่นี้นะคะนอนหลับฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย